เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเจ็บ อี พี ที่เท่าไหร่นะยี่สิบหกใช่ปะ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับอ่าลงคลิปช้าเพราะว่า สองวันที่ผ่านมานี่มอลล็อกเข้าไม่ได้เลย <laughs> มันแบบคนมันเยอะจัดฮะมัน เอ็น พี ซี ไม่ให้วาร์ป โคตรเซ็งเอาจริง <laughs> ก็อ่าอย่างที่เห็นครับตอนนี้เราอยู่ในตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูของกันก่อนแต่ที่สังเกตเลยนะครับหลังจากที่ อ่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการ รวมกันแล้วนะฮะก็ ร้านค้าก็เยอะขึ้นนะฮะของก็แพงขึ้น นะฮะแต่ถามว่ามันส่งผลกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหนเนี่ย บอกเลยครับว่า เดินตลาดยากขึ้นครับมันแหลก <laughs> ก็อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะอ่า ผมเอาอีลู มาไว้ในนี้หรือยังอ๋อยังไม่ได้เอาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็ค อีลูผมแป๊บหนึ่งเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน โอเค มาทีนี้คล่องแล้วไปครับงั้นเดี๋ยวเรา ไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม ไปครับ เฟดริก เรากลับมาแล้ว มาครับบวกหนึ่งครับ บวกหนึ่งครับ มาครับเฟดริกเออนั่นแหละไปครับเปลี่ยนครับ ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนครับผม ได้แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาครับ เฟดริกครับผมมาครับ มาครับบวกสองครับ เออ อะไรวะ ไม่เป็นไร นะครับ ค่อยๆไปครับ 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 เฮ้ย ครับ เฮ้ย ครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ โอ้ ตายแล้ว แมน นะครับ แมนครับ อย่าไปกลัว เราสั่งเวยไปละ เราสั่งเวยของถูกไปแล้วไง เนี่ย ของแพงมา อ่า ไป ไปต่อ ไปต่อ ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน ผมเลิกเปลี่ยนแหละ มา มา ได้แน่นอน แน่นอน แน่นอน มา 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 บวกสามครับ <coughs> บวกสามครับผม มาครับ บวกสามครับ บวกสาม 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 บวกสามมา
やめてよ。もう来ないで。
โอ้ย ไม่เป็นไร ไปต่อ อย่าไปคิดมาก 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 เดี๋ยวมันก็ได้เอง ต้องใจเย็นๆ มา เนี่ย ผมดูปริมาณอีลูหมดเลยกี่ก้อน สิบสองก้อน โอ้ โอเค บวกหกสองคู่พอดีเลยเนี่ย อ่า ง้อ <laughs> ไปเอาความมั่นใจผิดๆอย่างนี้มาจากไหนวะ <laughs> ไปครับ โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอ้ อะไรวะเนี่ย มา มา มาครับ มาสิครับผม บวกสองครับ มาครับผม บวกสองครับผม ไปแล้ว นี่ครับ มา เนี่ย ต้องได้แล้วแหละ บวกหกสองคู่ แน่นอน บวกหกสองคู่แน่นอน มา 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 ไปครับ ไปต่อครับ อย่าไปกลัวครับผม อย่าไปกลัวเนี่ย บวกสามแน่นอน บวกสามแน่นอน เฟดดิกบอกมั่นใจในตัวเขา นี่ไง เห็นไหม เออ ไปครับ บวกสามอีกคู่หนึ่ง มา มา ติดแล้ว ติดแล้วแหละ อย่างนี้ ติดแล้ว ต้องติดแล้วแหละ อย่างนี้ อ้าว โอเคครับผม ไปครับ บวกสี่ครับ บวกสี่ครับผม บวกสี่ครับผม บวกสี่ครับ มาครับผม มาครับ บวกสี่มาครับ เหลือคู่สุดท้ายมา ไม่เป็นไร สู้เขา เนี่ย บวกเจ็ดแน่นอน มา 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 ติดให้หน่อย โอเค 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 บวกสี่ ตอนนี้ ถ้าบวกห้า ถ้าบวกห้าได้เท่าทุน ถ้าบวกห้าได้เท่าทุน อ่ะ ตามผมครับ ตามผมมา เอาละหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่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 มาอ้าวโอเค อ้าวโอเค อ้าวโอเค โอเคเว้ยเท่าทุนเว้ยอ่ะ แต่ถามว่า เรา จะหยุดไหม ไม่หยุดครับ เราไม่หยุดเราไปต่อครับ บวกหกครับ มาครับผม บวกหกครับ คู่นี้ยี่สิบล้าน บวกหก ยี่สิบล้าน มาครับยี่สิบล้านของเรา มาเดี๋ยวนับก่อน อ่านับก่อนนับก่อนนับก่อน อ่าโอเคนับ อ่า เดี๋ยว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 ผมว่า เราไม่ได้ใช้วิธีนี้มานานแล้ว เดี๋ยวเรา มาใช้วิธีนี้ดีกว่า
อย่าไปสนใจไอ้เป๋ไปเลย แม่งเสียเวลาทำมาหากิน
อืม อยู่ไหนนะ
Two thousand years later.
โอเค ตัดไป ทำใจให้สบาย เอาละบวกหก มามาบวกหกครับผม เอากราบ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 อ่า กราบอีกรอบหนึ่งครับ บวกหกนะ เอากราบอีกรอบหนึ่งครับโอเค ตอนนี้ เขารับรู้แล้วเฟดดิกรับรู้แล้วนะครับผม ว่าเรากำลังจะบวกหก นะครับ เฟดดิกครับ มา บวกหกครับผม ไปพร้อมกันครับ หนึ่งสอง enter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 
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
หนึ่งสอง enter หนึ่งสองมาครับ ทำไมไม่ติด โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ episode นี้ก็ เจ๊งเหมือนเดิม <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ